ไปยั่ว สองแม่ลูกเข้าครัวคือเก่าละค่ะ แอบชิม ดูกุ้ง เรียบร้อยค่ะ อาหารมื้อเย็นง่ายๆ สไตล์แม่ Hurry up, girl. Come on. บรรยากาศยามเช้านะ กวาง น้องหมาเห็นกวางนะคะ เห็นกวาง Come on, hurry up, girl. You see deer? See deer? นั่นน่ะ ไปเลย ไปเลย นั่นน่ะ Good job, Cookie. Good job. Good job. บรรยากาศหลังฝนหยุดตก ตอนเช้าๆค่ะ ดูค่ะ ท้องฟ้าสีครามสลับก้อนเมฆสวยงามเลย เสียงนกร้องด้วย โอ้ย ธรรมชาติ แต่อากาศยังคงหนาวนะคะ ลงเมล็ดพันธุ์ผักนอกบ้านยังไม่ได้นะคะ ต้องเพาะในบ้านก่อนค่ะ เพาะแล้วเก็บไว้ในบ้านประมาณเดือนหน้า ครึ่งๆเดือนหน้านะ กลางๆเดือนหน้าก็เริ่มเอาลงดิน ทยอยเอาลงเป็นบางส่วนบางชนิดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีตอนเย็นๆอีกครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะเปิดตู้เย็นหากุ้ง วันนี้จะเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ เฮ็ดยำซีฟู้ดกุ้งค่ะ จะยำกุ้งที่เราซื้อมาวันก่อนน่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ กุ้งแช่แข็งเราก็จะเอาออกมาละลายน้ำแข็ง วันนี้จะทำยำซีฟู้ด แล้วก็จะตำส้มตำ หุงข้าวนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอเตรียมอุปกรณ์การทำอาหารเย็นนี้ก่อนค่ะ ลงมือเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอาหารเย็นกับแม่ปราง and น้องณลินคือเก่านะคะเนาะ ไป ช่วยๆแม่บ้านกันเข้าครัวค่ะ นั่นน่ะ Let's see what do you have, my love. สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ Let's see. อู้ yummy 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 yummy. <laughs> ณลินเพิ่งเลิกเรียนมาถึงนะ น้องหมากุกกี้ดีใจ เห็นพี่ณลินเลิกเรียนมาดีใจ ณลินทำการบ้านแป๊บนะคะ บรรยากาศนอกบ้านนี้เนาะค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ นี่ค่ะ กุ้งที่เราละลายน้ำแข็งไว้ เราก็จะมาถอดหางออกนะคะ แม่บ้านจะถอดหางออกให้หมดเลยค่ะ จะง่ายในการกินค่ะ นี่เดี๋ยวขอถอดหางออกแล้วก็เอาไปลวกน้ำนะคะ แล้วก็ทำยำค่ะ จะทำแบบสไตล์แม่ปรางนะคะ เพื่อนๆค่ะ หุงข้าวค่ะ หุงข้าว หุงข้าว
Yeah.
How many songs you playing?
อ่าน่ะณลินเลิกเรียนมาพอดีค่ะ
Just one song?
Yeah.
Huh? The band jam?
Everybody's playing one.
Just one?
ณลินเลิกเรียนมาตอนบ่ายๆทอดหางกุ้งนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยวิธีทอดหางกุ้ง นี่ง่ายๆ ง่ายไหมวะคะ ง่ายในการกินด้วยค่ะ แกะออก เรียบร้อยค่ะ เอาไปลวกเลยค่ะทีนี้ แกะหาง แกะนี่เรียบร้อย เอาไปลวก พร้อมยำค่ะ คักบ่น้ำเรียบร้อยแล้วต้มน้ำรอลวก รอให้น้ำเดือดนะคะแม่บ้านเพิ่งตั้งน้ำน้ำยังทันได้เดือดค่ะพอน้ำเดือดเราเอากุ้งลงไปลวกพอประมาณแล้วก็เอาออกมาให้เย็นเราก็ทำเป็นยำกุ้ง อาหารง่ายๆสไตล์แม่ปรางค่ะ แล้วก็ตำส้มตำเนาะเย็นนี้เนาะน้ำเดือดพอดีค่ะเอากุ้งลงเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ได้ประมาณนี้ปิดเตา เอาออกไปเทน้ำนอกน้ำเย็นเลยค่ะ ก่อนเพิ่นจะสุกมากเกินไปจะยำไม่ค่อยอร่อยนะคะออก แล้วก็เปิดน้ำเย็นนอกเลยค่ะเทน้ำเย็นนอกเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ รอยำได้เลยประมาณนี้นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เด้งดีมากค่ะ รอยำค่ะ บรรยากาศนอกบ้าน อุปกรณ์พร้อมค่ะสำหรับเย็นนี่ส้มตำยำสลัดแบบฝรั่งชอบกินนะคะแม่บ้านจะยำแบบพ่อบ้านชอบกินค่ะน้ำยำก็เรียบร้อยค่ะส้มตำเครื่องอุปกรณ์ก็เรียบร้อยพริกประมาณเนี้ยค่ะเม็ดครึ่งเม็ดครึ่งค่ะ2 เม็ดประมาณเนี้ยค่ะ ดูค่ะ ข้าวก็ได้แล้วค่ะ นี่ร้อนๆเลยสองอย่างแค่นี้แหละสามกับนี่หมูกรอบที่เหลือเนาะค่ะแม่บ้านเอามาอุ่นนี่ค่ะ หมูกรอบนิดหน่อย ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเอาเท่าที่มีในตู้เย็นไม่ต้องเอา perfect คืออยู่ที่เมืองไทยเฮานะคะ เอามาดัดแปลงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็แซ่บคือกันค่ะ อยู่ที่ฝีมือการปรุงนั่นแหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตำกันเลยค่ะตำพริก เอาเครื่องลงก่อนนะคะ ก็อยู่ที่เราปรุงนั่นแหละเนาะค่ะเนาะแม่บ้านจะใส่พวกเครื่องปรุงนี่ก่อนถึงจะเอาเส้นมะละกอลงนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ มะนาวบ่ใครไม่น้ำต้องใส่สองลูกค่ะ บีบก็บ่ใครไม่น้ำมะนาวไม่ค่อยมีน้ำน้ำตาลนะคะ เหมือนที่แม่บ้านบอกนั่นแหละค่ะแม่บ้านใส่น้ำตาลมะพร้าวแม่บ้านบ่ใส่ผงชูรสแม่บ้านบ่กินมาหลายปีแล้วเลยบ่กลับไปกินอีกค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวเอาอร่อยกว่า น้ำปลาร้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย คือว่าแหละนะ เดี๋ยวขอปรุงให้เรียบร้อยก่อน น้ำปลา โอ้ย โซเดียมทั้งนั้นเลย โซเดียมทั้งนั้นเลย เอ้ย มีการกระเด็นลงอีก หอม โอ้ย แซ่บ เกิด แม่ลิ้นบอกแซ่บแล้ว แซ่บเหมือนนารินว่าอีหลี ขวดลงจาน โอ้ย แซ่บอีหลี ส้มตำวันนี้ แซ่บอีหลี แซ่บ แดดดี้แซ่บ เรียบร้อย ตำแตง โอ้ย เรียบร้อย ตำแตง สั่นส้มตำเนาะค่ะเนาะ ส้มตำ เดี๋ยวแม่บ้านจะปรุงรสนี่เลยนะคะ ปรุงรสเนี่ยค่ะ ยำแบบสไตล์ของเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ ฝรั่งชอบกินแบบนี้ค่ะ ก็เลยยำแบบนี้ค่ะ ยำใส่แตง ไก่สั่วแตงสั่นเถาะ ประมาณเนี่ย แม่บ้านใส่ผักใส่หอมใส่หยังลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยฝรั่งประมาณเนี้ย บ้านชอบกินยำสลัดยำกุ้งประมาณเนี้ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะ ง่ายๆ แอบชิม ดูกุ้ง เสิร์ฟอาหาร เปิดตู้เย็นหาพงหาผักมากินกับยำแล้วก็ส้มตำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ ข้าวเย็น ข้าวเย็นหาผักก่อนค่ะ